จริงๆผมยังไงผมก็จะพยายามเต็มที่ครับผมจะพยายามแบบว่าทำงานเต็มที่กับที่ผมต้องทำครับผมก็
อืม อืม
อ่าจริงๆผมไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าผมอยากพยายามมากๆแล้วก็รู้สึกไม่เหนื่อยที่จะพยายามครับผม
อ่าอันนี้ก็คือความคาดหวังของเรา
ครับ
คาดหวังของผมคือจริงๆผมทำธุรกิจร้านอาหารมา
ค่ะ ค่ะ
ณปัจจุบันน่าจะถึงเป็นเป็นร้อยสาขาแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่
อืม
คาดหวังจริงๆก็หวังให้ให้น้องๆหรือพี่ๆที่มาทานเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอีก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 ชุ choice เนาะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเวลาไปเดินเที่ยวสยามแล้วก็จะสั่ง Delivery กลับบ้าน
ค่ะ
แล้วก็หรือว่าจะแบบสั่งให้เพื่อนสั่งไปเซอร์ไพรส์ใครที่แบบเป็นแบบอุ้ยเปิดมาเป็นไก่ดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คาดหวังว่าถ้าสาขานี้โอเคก็คงจะขยายสาขาเพิ่มจริงๆมีเคยเกริ่นมาแล้วก็แบบมีเอ่อบางบริษัทที่เป็นพื้นที่เช่าอะนะครับเป็นห้างเป็นปั๊มน้ำมันเนี่ยก็อยากให้เราไปเปิดละ
อ๋อ ค่ะ ก็จะมา อ่าก็จะมาซื้อสาขาต่ออะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่อย่างอย่างคล้ายๆเจ๊แดงผมก็เปิดมาตั้งแต่สาขาแรกคือตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วผมขยับไปตรงนู้นเพราะว่าอันนี้เขาเส้นใหญ่เขาจับผมย้ายไปตรงนู้นเลย
อ่าอันอันอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผมครับ
นะครับ อะไรไม่ย้ายย้ายไปให้ย้ายไปให้ครับ
พี่เบียร์เขาสมัครใจย้ายให้ผมเลยครับก็เขาเขาใจดีมากครับเขาแบบว่าย้ายให้ผมเลย
อ่า แล้วแล้วทำไมต้องเอ่อเขียนโลแบบเขาเรียกว่าอะไรอะว่าไก่ผมอร่อยที่สุดมันมันมีความมั่นใจอะไรมาจากตรงไหนอะคะ
เออมั่นใจได้ไง
อ่าอันนี้ก็เหมือนเป็นมีมหนึ่งครับผมเหมือนแบบมีม
เป็นมีมเขาพูด
อ่าอ่า
หนึ่งในซีรีส์อะไรอย่างนี้ครับก็แบบว่าพูดไปพูดมาเหมือนเหมือนคนคอมเมนต์ก็บอกชอบอะไรอย่างเนี้ยผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นพูดเลยให้ให้ผมพูดตลอดเลย
ค่ะ
คือเขาเขาจะเป็นคนไร้สาระในในในเรื่องใน ยูทูบที่ถ่ายกันนะครับ
ครับ
อืม
แล้วพอพูดมาปุ๊บแล้วคนฐานเราเป็นช่องที่ช่องที่ตามเราคนที่ตามเราอยู่ในช่องนะครับก็เลยใช้คำนี้มาเป็นเป็นเป็นเหมือนสโลแกนว่าไก่ผมอร่อยที่สุดไก่เป็นยังไง
ครับ ไก่ผมอร่อยที่สุดครับไก่ผมอร่อยที่สุดไก่ผมอร่อยที่สุดครับไก่ไก่ผมอร่อยที่สุดครับ
ไม่ไก่หน้าตามันเป็นไง ไก่มันเป็นยังไงอ่ะ ไม่ไก่มันเป็นยังไงมันเป็นอย่างเงี้ยครับ
แต่แต่มันเป็นสโลแกนนะครับไก่ผมอร่อยที่สุดก็ไม่ไม่รู้ครับผม
ผมก็ฟังคำนี้มาประมาณหมื่นรอบแล้ว
ใช่
อืมแล้วนอกจากไก่แล้วนะคะในร้านยังมีขายอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
ครับ ก็ที่ที่ถือในมือนะครับก็จะเป็นน้ำนะครับแล้วก็มีเส้นเส้นก็คล้ายๆเหมือนเขาเรียกอะไร
อ่า เป็นเส้นรามยอนครับ
ลำลามยอน
รามยอน
ลามยอน
รามยอนเส้น
ครับ
อืม
เกาหลีครับผม
เส้นเกาหลีซึ่งซึ่งมีเป็นรสชาติคาโบนาร่าอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับคาโบนาร่าแล้วก็มีหลายหลายอย่างด้วยกันครับ
โอเค ครับ มีของกินเล่นมีพวกมันมีพวกเอ่อมารีมันภาษาไทยว่าอะไร
ค่ะ
คิมมารีภาษาไทยคืออ่าอ่าหอสาหร่ายวุ้นวุ้นห่อวุ้นห่อสาหร่ายวุ้นเส้นวุ้น
ห่อ ห่อสาหร่ายห่อสาหร่าย
อ๋อ
เส้นห่อทอดอ่ะ
อ่าอ่า
เขาเกาหลีมากกว่าผมอีกแต่ผมจำตอบไม่ได้เลย
บางทีผมก็เหนื่อยที่พูดภาษาไทยกัน
มาพูดถึงคิวเทบ้างเราเป็นเติบโตมาจากยูนิเวอร์เนอะแล้วเรามาจับอาหารแบบธุรกิจสายอาหารแล้วก็มีพี่เบียร์น่ะคอยเป็นที่ปรึกษา
ครับผม ครับ ครับ
เราเนี่ยจะพัฒนาต่อยอดไปจากนี้อีกไหมคะ
อ่าจริงๆก็ตอนนี้ก็เหมือนเราได้ทำกับพี่เบียร์เนาะ
ค่ะ
จริงๆตอนทำก็โหได้เรียนรู้เยอะมากครับว่าธุรกิจต้องทำยังไงเปิดร้านต้องทำยังไงค่าเช่าค่าที่ดินค่าพนักงานอะไรต่างๆนานาคือทั้งหมดเลยครับก็เหมือนผมได้ความรู้ส่วนนี้มาก็อันนี้ผมเอาไปต่อยอดได้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม
ได้ดิ
โอ้
เอ้ยจริงๆก็คือเขาเขาเป็นคนมีหัวแล้วแหละแล้วก็ผมก็เห็นอะไรในตัวเขาหลายอย่างที่ที่ผมไม่มีเนาะผมก็เป็นคน อายุเยอะแล้ว
อีกอีก gen หนึ่งอีก gen หนึ่งค่ะค่ะค่ะ
อีก gen หนึ่งอีก gen หนึ่งอ่ะพูดให้มันสุภาพแต่ก็อีก gen หนึ่งนะครับแล้วก็น้องก็เป็นอีก
ค่ะ
gen หนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะมีมุมมองอะไรที่แบบผมฟังแล้วก็บอกเออเฮ้ยก็ดีทีนี้เราก็วางเขาเรียกว่าให้เขาเห็นรากฐานในการทำธุรกิจเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงไปทำอะไรได้ตัวคนเดียวได้อีกหลายอย่าง
แต่แต่ณตอนนี้ผมก็ยังจะโฟกัสร้านอยู่ครับผมแต่อนาคตก็ยังยังไม่ได้คิดครับครับ
ค่ะ อืมก็คือจะมีร้านนี้แล้วก็ยังทำเป็นยูทูบเบอร์
ครับยูทูบเบอร์ก็ยังทำเรื่อยๆครับ
อยู่เหมือนเดิม ทำเรื่อยๆอยู่เลย
แต่ก็ร้านนี้ก็เหมือนเราทำกับ YouTube ด้วยครับผม
อ๋อแล้วพี่เบียร์เองล่ะคะตอนนี้นอกจากร้านนี้แล้วยังธุรกิจอื่นๆที่เราดูแลอยู่ตอนนี้มีอะไร
ใช่ใช่ครับ
ก็จริงๆ
เพิ่มขึ้นไหมคะพี่
จริงๆจริงๆร้านอาหารเปิดอีกเยอะครับก็ปีนี้ก็เปิดน่าจะอีกประมาณสิบยี่สิบสาขาอย่างเจ๊แดงก็น่าจะไปถึงร้อยสาขานะครับแล้วก็มีเปิดโรงแรมครับ
อืม อ่า ค่ะ
เปิดโรงแรมมาเร็วนี้เปิดโรงแรมใหม่ซึ่งซึ่งดูวัยรุ่นหน่อย